ที่ทาง Ford นะครับจัดนะครับ Next Gen Ford Everest นะครับผมการใช้งานจริงนะครับผมมีการทดลองขับนะครับผมการจอดโชว์นะครับผมเป็นสายแคมปิ้งนะครับตัวเต็นท์นะครับต่างๆ แข็งแรงทนทานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมพอยึดสองข้าง
ครับ ลงน้ำกันครับ ความลึกของน้ำ60 เซนนะครับ คันนี้สามารถลุยได้ 80 เซนครับ เราเซตไว้ 60 เซนนะครับ ระยะทางความยาว 25 เมตรนะครับ
ผมหัวขบวนเดินทางมาถึงบ่อน้ำแล้วนะครับ
ลงน้ำนี่เราต้องโหมดไหนครับโหมดปกติ
เดี๋ยวเราจะลงไปลุยน้ำกันครับโหมดที่แนะนำเช่น
โคนร่องครับโคนร่อง
โคนล่อง
กันครับ
นะครับ ปรับ
อ๋อ
คือโหมด Pilot Plus นะครับ
ได้เลยครับพี่ ปรับหมุนได้เลยครับ
ในโหมดสามารถปรับเปลี่ยนในขณะขับขี่ได้เลยครับ
โอเคครับ diff lock จะทำงานนะครับปุ๊บกล้องจะขึ้นนะครับ
ฟอร์ดเอเวอเรสต์เราสามารถลุยน้ำลึกได้ถึง 800 มิลลิเมตรนะครับ แต่ในบ่อน้ำนี้น้ำลึกเพียงแค่ 600 มิลลิเมตรดังนั้นผ่านได้อย่างสบายครับ
ดูการนะครับลง
ในการลุยน้ำครับก็แนะนำว่าความเร็วไม่เกิน 10 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตามต่อกันมาได้เลยนะครับสบายๆครับสำหรับบ่อน้ำอันนี้
ตอนลงหยอดเบาๆนะครับ แค่นั้นเองครับ พอเดี๋ยวป้ายทะเบียนกระเด็นออกมา แค่นั้นเนี่ย
<laughs> ห่วงป้ายทะเบียนอย่างเดียว
S00 ขึ้นจากบ่อน้ำนะครับตอนนี้ก็จะขอเคลื่อนตัวช้าๆสักนิดครับเพื่อรอขบวน
คันหลังก็ขับช้า
ไปครับลงตามเลยครับ
แล้วก็เดินทางกลับครับ
โอเค สวยครับพี่
คันสุดท้ายนะครับหมายเลข 2ผ่านเนินชันเรียบร้อยครับ
แม่ กล้อง360จะดูนะครับ ว่าใกล้มันจะใก
รับทราบครับคันสุดท้ายผ่านเนิน
อ๋อครับผม
ล้สิ่งกีดขวางด้านข้างนะครับ
ชันครับผม
ไปครับ ไปครับ เราสามารถปิดเสียงได้นะครับ ถ้าเกิดเรารำคาญนะครับ เพราะบริเวณในป่ามันดังตลอดเวลา ครับ ไปครับ เดี๋ยวเราก็เปลี่ยนเป็นโหมดถนนลื่นได้เลยนะครับพี่หมุนได้เลยครับ
ขบวนแล้วก็เดินทางกลับครับ
ไปครับลงตามเลยครับ โอเคสวยครับพี่
คันสุดท้ายนะครับหมายเลข 2ผ่านเนินชันเรียบร้อยครับ
นะ กล้อง360จะดูนะครับว่าใกล้มันจะใก
รับทราบครับคันสุดท้ายผ่านเนิน
อ๋อครับผม
ล้สิ่งกีดขวางด้านข้างนะครับ
ชันครับผม
ไปครับไปครับ เราสามารถปิดเสียงได้นะครับถ้าเกิดเรารำคาญนะครับเพราะบางทีในป่ามันดังตลอดเวลา ครับ
วันนี้นะครับผมได้พานะครับมาที่ทาง Ford นะครับจัดนะครับ Next Gen Ford Everest นะครับผมการใช้งานจริงนะครับผมมีการทดลองขับนะครับผมแต่วันนี้เป็นรถคันนี้นะครับเป็นการจอดโชว์นะครับผมเป็นสายแคมปิ้งนะครับผมถ้าลูกค้านะครับสนใจรถยนต์ 4x4 นะครับและอยากจะติดสายแคมปิ้งนะครับต่างๆก็สามารถที่จะ เอาคันนี้นะครับเป็นโมเดลได้นะครับในการที่จะตกแต่งนะครับผมหรือการยึดการอะไรเดี๋ยวผมจะพามาดูอีกทีหนึ่งนะครับผมคันนี้นะครับสเปคของคันนี้เลยนะครับจะเป็น 4x4 Bi-Turbo นะครับเครื่องนะครับ210 แรงม้า 500 แรงบิดนะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงแล้วอาจจะเห็นได้หลายคลิปแล้วแต่คลิปนี้นะครับจะพามาดูการยึดการ ต่อนะครับเข้ากับตัวรถนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวนะครับขยับมานะครับค่อยๆไล่มานะครับสายแคมปิ้งไม่ควรพลาดนะครับผม ด้วยความที่ราวหลังคาตัวนี้ครับผมมีไว้นะครับเอาไว้ยึดนะครับของแคมปิ้งนะครับยึดของตัวเต็นท์นะครับต่างๆแข็งแรงทนทานนะครับไม่ต้องกลัวนะครับผมพอยึดสองข้าง เพราะปกติถ้าเราไม่เห็นยึดอย่างเงี้ยเราก็เห็นเป็นการใส่ rack อยู่แล้วนะครับผมแต่เนี้ยเป็นการยึดแคมปิ้งนะครับต่างๆสามารถที่จะนอนนะครับผมสามารถนอนได้นะครับผมหรือจะกางเต็นท์ได้นะครับส่วน หลักๆเลยของตัว Bi-Turbo ตัวนี้นะครับตัวท็อปขับ2ตัวนี้นะครับผมก็คือหนึ่งที่เห็นสัญลักษณ์เลยนะครับก็คือคำว่าไทเทเนียมนะครับผมแล้วก็ดูนะครับ Bi-Turbo นะครับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับมีกล้องนะครับมีกล้องรอบคันตัวนี้เราสามารถที่จะลุย OFFROAD ได้นะครับเพราะผมได้การเป็นการทดสอบนะครับได้การวิ่งไปทดสอบ สภาพถนนจริงแล้วนะครับเยี่ยมเลยนะครับ ลองไปดูที่คลิปของช่องผมได้นะครับมีการทดสอบจริงๆนะครับเราได้รับมอบหมายนะครับในการมารีวิวรถในการส่งมอบ การรีวิวรถนะครับในการทดสอบรถวันนี้นะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวไทเทเนียมพลัสขับ4เลยนะครับเห็นไหมครับก็คือจะเป็นสีโครเมียมนะครับตัดนะครับผมส่วนล้อนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับจะมากับรถเลยนะครับล้อแม็กจะเป็นล้อแม็กขอบ 20 นิ้วนะครับเป็นสี two-tone แล้วยางนะครับจะเป็นยางนะครับซีรีส์ยางนะครับ255นะครับทับ55นะครับ R20 นะครับคันนี้ปกติรุ่นเดิมนะครับเราจะเห็นเป็น265แต่คันนี้รถมาเป็น255นะครับด้วยความที่ประหยัดน้ำมันขึ้นแต่การเกาะถนนยังดีขึ้นเพราะว่า ตัวนี้เซตมาใหม่นะครับในช่วงล่างเป็นช่วงล่าง Buddlink นะครับกันโคลงนะครับมีการเซตนุ่มนวลมาใหม่แล้วนะครับผมดีกว่าเดิมของเดิมดีอยู่แล้วนะครับแต่ของใหม่เนี่ยเหมาะกับรถครอบครัวเลยนะครับ ส่วนไฟการดีไซน์ใหม่ของไฟตัวนี้นะครับผมก็คือ จะเป็นไฟ Full LED นะครับผมแล้วก็ เห็นไหมครับจะมีไฟเบรกนะครับผมด้าน ล่างด้วย แต่เป็นไฟขนาดใหญ่นะครับคำว่าเอเวอเรสต์ตัวนี้ก็เป็นชุดเดียวกับชุดไฟนะครับผมชุดเดิมเราจะเห็นเป็นไฟ เบรกไฟถอยอะไรต่างๆแต่ชุดใหม่เนี้ยจะเป็นชุดมาเลยนะครับผมจะไม่ได้มีไฟ เบรกลงที่3ก็อยู่ด้านบน อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับตัวท็อปก็คือจะมีฝาท้าย hands-free นะครับใช้เท้าเตะนะครับแต่กุญแจต้องอยู่บริเวณนี้นะครับ ให้ดูภายในนะภายในก็ยังใส่ของนะครับใส่สัมภาระยังใส่ของได้อีกนะครับผมด้วยการพับเบาะที่3นะครับเบาะที่2เราก็สามารถพับได้อีกนะครับผม เป็นการพับไฟฟ้า ใช้ประโยชน์ได้หลากหลายนะครับไม่ต้องกลัวก็คือ สามารถยึดแล้วก็ เดินป่าได้แคมปิ้งสบายๆนะครับคันนี้เดี๋ยวจะมีอีกหลายๆคันนะครับที่ผมพามาดูการ test นะครับนี้นะครับให้ดูเป็นแนวทางการแต่งสไตล์แคมปิ้ง นะครับ เดี๋ยวถ้าอย่างไรนะครับลองกดเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดนะครับไปที่ช่องก็จะดูการส่งมอบของรถนะครับไม่ว่าจะเป็น Ford Everest Ford Ranger นะครับแล้วก็กดติดตามให้ด้วยแล้วก็กดลองเข้าไปดูว่ามีคลิปไหนที่เราพาไปทดสอบคลิปไหนที่การรีวิวรถต่างๆนะครับเดี๋ยวคันนี้ ต้องขอตัวก่อนนะครับผม คลิปนี้ก็ต้องขอบคุณมากครับสวัสดีครับ